ดำใช่ปะจีดำจีดำเลยปะ ก็บ่รู้ว่าลองถามมึงไหม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับช่อง BigKorn TV นะครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับผมวันอังคาร ก็ คลิปนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านดงเย็นนะครับผมอยู่ที่สวน ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาตอนบ่ายนะครับผม ก็เอารถดำนะครับมาแก่ไม้นะครับผมที่อยู่สวนดงเย็นนะครับผม มาแก่ไม้จากข้างหน้าสวนนะครับเอามาทิ้งไว้ด้านหลังของสวนนะครับผม เพราะว่า <laughs> กลัวคนจะมาลัก เอ่อมาลักไม้ไปนะครับผมมาลักขโมยหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า กลัว คนมาลักหรือเปล่า <laughs> นะครับผม หรือว่าอยากเอามาเก็บไว้ด้านหลัง เฉยๆนะครับผม ให้มันสะอาดหูสะอาดตาหน่อยนะครับด้านหน้า อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็มาดู ให้การ แมคโครเอาไม้ลงนะครับจากรถดำ เพราะว่าถ้าเราจะเท เลยเนี่ยไม่รู้ว่า ไม้นะครับมันจะไหลลงหมดหรือเปล่านะครับผม ก็คิดว่าน่าจะ คิดว่าน่าจะได้ใช้แมคโครนะครับ ในการเอาไม้ลงช่วยนะครับผม คิดว่างั้นนะครับถ้ามันเอาลงไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ดูจากสภาพแล้วก็ เอาลงได้ ส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ มันจะคาอยู่ข้างหลังรถนะครับผม ไม่สามารถเทได้นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะคาอยู่นะครับผม ก็คนขับรถดำก็จะเป็นพี่อาหลงนะครับผม คนขับรถแมคโครก็จะเป็นพี่วุฒินะครับพี่วุฒิดี้นะครับ ฝุ่นค่อนข้างจะเยอะสักหน่อยนะครับ แดดก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับผมผมก็เลยแอบอยู่ หลังต้นไม้นะครับให้ต้นไม้มันบังแดดให้ พอจะถ่ายได้ไม่กี่มุมนะครับไม่อยากออกไปตากแดดมากสักเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วย นะ งั้นเราเดี๋ยวเราจะไปดูมุมเนี่ยนะครับ ไปถ่ายมุมนี้ดีกว่า เอาค่อยๆเอาลง โอ้ยตัวนี้ เอาเลยเอาเลยเอาลงเลย เคได้แล้ว เอากุญแจรถไหม จุบพุ่นจุบพุ่น มุม โอ้ยรถตากแดดพังเลย ว้ายฮอนด้า ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองสิบแปดนาทีนะครับ บ่ายสองสิบแปดนาที ได้ปะ ได้ปะ เออ ได้ก็ ยัง อ๋อ เออ เอาไม้ใส่แบบนี้ ข้างหน้าคือเก่าบ่ เออขอนั่งตากแอร์สักหน่อยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะ เอารถ ไปด้านหน้านะครับผม เดี๋ยวจะขับรถไปด้านหน้า แล้วเอาไม้ต่อนะครับ ก็เอามาเทไว้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผม อ่า ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ช่อง BigKorn TV ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ